เบนซ์เรซซิ่งเปิดใจ มื้อแรกของแม่ ขอเติมเต็มส่วนที่ขาดให้เรซซิ่ง พร้อมเผยความสัมพันธ์แพท หลังจากได้ออกมาอยู่กับครอบครัวด้วยความดีใจที่คดีสิ้นสุดลงแล้ว ล่าสุดเบนซ์เรซซิ่งก็ได้เปิดใจ โดยระบุว่าได้กินข้าวฝีมือแม่แล้ว มื้อแรกหลังได้รับอิสรภาพ ว่ายังอร่อยเหมือนเดิม ข้าวไก่เจียว ผัดผัก รสชาติที่คุ้นเคยที่กินมาตั้งแต่เด็ก หลังออกมาแล้วเจอแพทกับเรซซิ่งที่นี่ เพื่อนๆน้องๆก็มาร่วมแสดงความดีใจกันหลายคน คดีนี้สู้มายาวนาน สิ้นสุดแล้วศาลฎีกาพิพากษาแล้ว โล่งแล้ว ทุกอย่างเริ่มต้นมาตอนที่เรซซิ่งเกิดเลย ตอนนี้ก็ 6 ปีแล้ว เข้าไปอยู่ข้างในยาวเลย ตอนเรซซิ่ง 3 ขวบ สู้คดีชั้นต้นยกฟ้อง ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกสักพัก พออุทธรณ์แพ้ก็กลับเข้าไปใหม่ เข้าออกอยู่แบบนี้ทั้งหมด 4 ปีกว่า ถามถึงลูกชาย เบนซ์ตอบยิ้มยิ้มมีเขินบ้าง แต่เขาก็ยังจำได้จะเรียกป๊าป๊า มีทุกช่วงโอกาสที่เราได้เจอกัน ชื่นใจ ดีใจ คดีสิ้นสุดแล้ว เราไม่ต้องนั่งห่วงว่าจะจากลูกอีกไหม หลังจากนี้มีเวลาเยอะแล้วที่จะไปหาบ่อย ไปร่วมกิจกรรมหลายอย่างได้อย่างเต็มที่แล้ว อย่างน้อยด้วยความสัมพันธ์ การเป็นพ่อแม่ลูกมันตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว อย่างน้อยเขาก็หวังว่าสักวันหนึ่งพ่อแม่ลูกอาจจะช่วยกันมาดูแลเรซซิ่ง เพราะตลอดเวลาที่ผมไม่อยู่ เขาก็ดูแลของเขาเอง เขาก็คงอยากจะมีมุมมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป เรื่องนี้มาไกลมากแล้วนะ แต่เรื่องพ่อแม่ลูกตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเจอกัน มาดูแลลูกไปโรงเรียนไปอะไร ต้องทำหน้าที่ส่วนนี้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ ผมว่ามันเลยขั้นนั้นมาแล้ว เราโฟกัสไปที่คดีชี้ชะตาเรา ถ้าคดีนี้สุดท้ายแล้วเราแพ้ อาจจะอีก 10 ปีที่เราต้องอยู่ข้างใน เราไม่สามารถกำหนดได้เลยอนาคตเราจะเป็นยังไง เราไม่กล้ามาตั้งความหวังว่าเดี๋ยวเราจะกลับมา หรือเราจะต้องอยู่ข้างใน ทุกอย่างเป็นไปได้หมด